เดี๋ยวคลิปนี้นะฮะเราจะมาอธิบายวิธีการให้อาหารน้องกบด้วยอาหารปั้นกันนะครับ เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยเวลารับน้องไปเลี้ยงนะ ก็จะมีปัญหาในการป้อนอาหารน้อง พบว่าน้องให้อาหารปั้นยังไงน้องก็ไม่กินนะครับผม ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาอธิบายโดยละเอียดเลยนะฮะว่ามันจะมีเทคนิคแล้วก็หลักการยังไงบ้างนะครับในการป้อนอาหารน้องกบให้น้องกบกินนะครับ และนี่คือคลิปตัวอย่างการป้อนอาหารที่ไม่สำเร็จนะครับ ถามว่าในภาพนี้นะฮะถ้าจะวิเคราะห์นะสามารถวิเคราะห์อะไรได้บ้างนะครับ1นะครับช้อนเนี่ยใหญ่เกินไปนะฮะสังเกตว่าตัวน้องกบเนี่ยตัวเล็กนิดเดียวนะครับแต่ว่าช้อนเนี่ยอันเบลเลอร์เลยน้องกบจะมีอาการกลัวนะฮะถ้าเอาช้อนขนาดเนี้ยลงไปให้น้องกบนะน้องกบจะกลัวเลยแล้วเขาก็จะไม่กินนะฮะ2นะครับจังหวะที่เรายื่นช้อนเข้าไปเนี่ย มันช้าไปครับมันจะไม่สามารถกระตุ้นสัญชาตญาณเขาได้นะฮะเวลาที่เราจะ ให้อาหารเขานะฮะเราต้องเอาอาหารเข้าหาเขาเร็วๆนะฮะเปรียบเสมือนกับว่าอาหารเนี่ยเป็นแมลงหรือเป็นจิ้งหรีดพวกนี้ฮะกระโดดตัดหน้าเขาทำแบบนั้นมันจะกระตุ้นสัญชาตญาณเขาได้นะครับผม เดี๋ยวมาดูคลิปนี้กันนะครับเห็นว่าน้องแบบกินง่ายมากเลยใช่ไหมครับแต่ว่าจริงๆแล้วก่อนที่น้องจะกินง่ายแบบนี้ ฝึกน้องมาเยอะมากนะครับ จนน้องเขาคุ้นกับอาหารแล้วก็ช้อนนะฮะพอน้องเห็นช้อนกับอาหารปุ๊บน้องกระโดดงับเลยแต่ไม่ใช่ว่าอยู่ดีเราจะ สามารถฝึกน้องได้แบบนี้ในครั้งแรกนะฮะถ้าเกิดใครแบบถ่าย TikTok ไปแล้วเห็นน้องกินง่ายกินเก่งอะไรอย่างเงี้ยต้องบอกว่าน้องพวกนั้นน่ะเขาฝึกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนที่หัดน้องใหม่ๆน้องก็มีดื้อบ้างอะไรบ้างแบบนี้นะฮะให้ไปแย่ไปอย่างเงี้ยบางทีน้องก็ไม่กินก็มีนะครับผมแบบนี้แต่เราก็ต้องคอยฝึกเขาไปเรื่อยๆนะให้เขาคุ้นกับอาหารโดยวิธีการฝึกก็อย่างในคลิปเลยนะฮะ แล้วจังหวะที่เข้าหาตัวเขาเข้าหาปากเขาเนี่ยอันนี้สำคัญมากนะฮะต้องเข้าไปเร็วๆแบบนี้นะฮะในคลิปจะเห็นว่าผมมีการเขย่าช้อนนะเพื่อเป็นการกระตุ้นการงับของเขานะครับผมก็คลิปนี้นะฮะอยากให้เพื่อนๆมีกำลังใจนะครับในการฝึกให้น้องกินอาหารปั้นนะแต่ถ้าสมมติว่าสุดท้ายแล้วนะฮะไม่ได้จริงๆนะครับผมให้น้องกินเนื้อปลานะครับอันนี้สบายเลยนะครับผมกินง่ายแล้วก็ป้อนง่ายด้วยนะครับผมยังไงก็ลองเอาไปทำตามกันดูนะครับ